เธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันฝากหัวใจ ของฉันไว้ในหมู่ดาว
ครูวิชัยเขาสอนให้เด็กใช้ไฟในการทำงานศิลปะแบบแปลกๆของเขาค่ะ
ใช้ไฟ หรือให้มีไฟ
ไฟค่ะไฟที่มาจากตะเกียงเนี่ยแหละค่ะ
วาดสีเทียนลงบนกระดาษทรายเสร็จแล้วเราก็เอาไปค่อยๆลนไฟอย่างนี้ การสร้างภาพประกอบเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การวาดรูประบายสีลงบนกระดาษเท่านั้นนะ
อาคารเก่าหลังโรงเรียนนะคะ ที่ครูวิชัยพาเด็กๆไปทำสเลอะเทอะ
เฮ้ย
ไอ้นิด นี่แกทำบ้าเลยวะเนี่ย ใครใช้ให้แกมาสีมาทาเล่นแบบนี้
เด็กๆทุกคนเป็นศิลปิน
เพราะการทำงานศิลปะเนี่ยมันเป็นการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กและยังทำให้เด็กสนุกอีก คือวนิดาเนี่ย เป็นคนที่ใช้จินตนาการสูงของเธอสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานศิลปะได้อย่างดีมากๆครับ
จะเอาไปทำอะไรได้
แล้วทำไมต้องมองว่าจะเอาไปทำอะไรล่ะครับ
ปัญหาคือจะยังคงเป็นศิลปินได้อย่างไรเมื่อเขาเติบโตขึ้น